สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้ก็เป็นอีกเช้าหนึ่งที่ข้าพเจ้าได้มีโอกาสหนุนใจพี่น้อง และในอาทิตย์ที่แล้วเนาะก็คือวันอังคารที่แล้วเนี่ยข้าพเจ้าก็หนุนใจพี่น้องทุกท่านเกี่ยวกับเราต้องมีเพื่อนร่วมคำอธิษฐาน หรือมีเพื่อนที่คอยอธิษฐานร่วมกันกับเราเนาะและในเช้าวันนี้นะคะก็อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านว่าเราไม่เพียงแค่ต้องมีเพื่อนร่วมคำอธิษฐานเท่านั้น แต่เราจะต้องมีเพื่อนร่วมคำหนุนใจด้วยนะคะ เราต้องมีเพื่อนที่คอยหนุนน้ำใจเรา เช่นเดียวกันในความที่เรานะคะจำเป็นจะต้องมีคนที่เข้าใจเรา มีครอบครัวที่รักเรา มีครอบครัวที่เข้าใจเรา ในด้านของฝ่ายจิตวิญญาณก็เช่นเดียวกัน เราจำเป็นจะต้องมีครอบครัว หรือมีเพื่อนที่คอยให้คำหนุนน้ำใจ มีเพื่อนที่คอยแบ่งปันเพื่อที่จะนำซึ่งกันและกันในการติดตามพระเจ้านะคะ นำซึ่งกันและกันเพื่อที่จะมีกำลังในการที่จะติดตามพระเจ้าไป ดังนั้นก็เลยอยากจะนำพระคำของพระเจ้านะคะ ในปัญญาจารย์บทที่สี่ข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบนะคะ มาหนุนใจพี่น้องทุกท่าน พระคำของพระเจ้าได้กล่าวไว้ดังนี้ค่ะ บอกว่าสองคนดีกว่าคนเดียว เพราะว่าเขาทั้งสองได้รับผลของงานดี ด้วยว่าถ้าคนหนึ่งล้มลง อีกคนหนึ่งจะได้พยุงเพื่อนของตนให้ลุกขึ้น แต่วิบัติแก่คนนั้นที่อยู่คนเดียว เมื่อเขาล้มลงและไม่มีผู้อื่น พยุงยกเขาให้ลุกขึ้นนะคะ พระคัมภีร์กำลังหนุนใจเราบอกว่าสองคนหรือว่าสามคนสี่คนเนาะก็คือมากกว่าหนึ่งคนนะ สองคนก็ดีกว่าคนเดียว ดังนั้นถ้าสามสี่ห้าคนก็จะยิ่งดีกว่าคนเดียวถูกไหมคะ เพราะอะไร เพราะพระคำของพระเจ้าบอกว่า เพราะว่าเขาทั้งสองได้รับผลดีของงาน นั่นกำลังหมายความว่าเมื่อมีสองคนในการร่วมงานหรือในการร่วมทำบางสิ่งบางอย่างด้วยกันเนี่ย สองคนก็จะมีผลที่ดีกว่าหนึ่งคน และไม่เพียงแค่นั้นบอกว่าด้วยว่านะคะ ถ้าคนหนึ่งล้มลง อีกคนหนึ่งก็จะพยุงเพื่อนของตนให้ลุกขึ้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องมีเพื่อนร่วมคำหนุนน้ำใจ ก็คือเมื่อคนหนึ่งล้มลง อีกคนหนึ่งจะพยุงให้ลุกขึ้นได้ เมื่อคนหนึ่งอ่อนแอ อีกคนหนึ่งจะคอยหนุนกำลังเสริมกำลังกันและกัน เมื่อคนหนึ่งมีปัญหาอีกคนหนึ่งก็จะสามารถที่จะช่วยเหลือคนคนนั้น ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องมีเพื่อนที่คอยร่วมคำหนุนน้ำใจ เพื่อนคนนั้นอาจจะเป็นสามีของเรา ภรรยาของเรา หรือแม้แต่ลูกของเราก็ได้ หรือจะเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่คนในครอบครัวเรา เพื่อนๆของเรา พี่น้องที่ สมาชิกของเรา คือจะเป็นใครก็ได้หรือผู้รับใช้ที่ ที่เราสามารถที่จะวางใจ เป็นใครก็ได้แต่เราจำเป็นจะต้องมีชุมชนหรือมีครอบครัวที่มากกว่าครอบครัวในครอบครัว ที่บ้านของเราเท่านั้นแต่จำเป็นจะต้องมีเพื่อนฝ่ายจิตวิญญาณที่คอยหนุนน้ำใจกันและกัน เป็นเพื่อนที่ อยู่ในทางของพระเจ้าหรือเป็นเพื่อนที่เป็นพี่น้องผู้เชื่อเป็นผู้เชื่อที่ที่เข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าที่รู้จักพระเจ้าที่มีความเชื่อมั่นในพระเจ้า ดังนั้นวันนี้นะคะไม่ว่าเราจะเป็นเพื่อน ที่ต้องการคำหนุนน้ำใจหรือเราจะเป็นเพื่อนที่ร่วมคำหนุนน้ำใจกับใครสักคนหนึ่งเราจึงจำเป็นจะต้องเป็นเพื่อนที่มีความเชื่อที่มั่นคงในพระเจ้า เพราะถ้าวันนี้เรายังเป็นผู้เชื่อที่ยังไม่ชัดเจนว่าเอ๊ะ พระเจ้าของเราคือใครพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้หรือเปล่า เรานมัสการอธิษฐานกับพระเจ้าผู้นี้เนี่ย เราชัดเจนและเรามั่นใจในความเชื่อของเราไหมถ้าเราเป็นคริสเตียนที่ยังหล่อๆแหละๆนะคะก็คือไม่ได้ชัดเจนในความเชื่อไม่ได้เติบโตในพระเจ้าเนี่ยเราจะไม่สามารถเป็นเพื่อนที่คอยพยุงอีกคนหนึ่งให้ลุกขึ้น เมื่อเขาล้มลง เราจะเป็นบุคคลนั้นไม่ได้ดังนั้นวันนี้เราจำเป็นจะต้องมาสำรวจตัวเองว่าเฮ้ถ้าหากว่าเราจะต้องเป็นเพื่อนร่วมคำหนุนน้ำใจกับใครสักคนหนึ่งเอ๊ะวันนี้เราได้เชื่อวางใจในพระเจ้า ที่ที่เราที่เรารู้จักผู้นี้จริงๆหรือเปล่า เรากำลังนมัสการพระเจ้าผู้นี้พระองค์เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ในชีวิตของเราหรือเปล่า เราเข้าใจถึงความเชื่อในพระเจ้าผู้นี้จริงๆแล้วหรือยัง หรือว่าเรากำลังเป็นคริสเตียนที่แค่อธิษฐานกับพระเจ้าแค่นมัสการพระเจ้าแค่ แค่นะแค่ร่วมถวายทรัพย์ถวายสิบลดแต่เราไม่รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังเชื่ออะไรอยู่ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้อง กลับมา สารภาพและเริ่มต้นใหม่ กลับมาเอาจริงเอาจังในการที่จะเรียนรู้จักพระองค์เอาจริงเอาจังในการอ่านพระคำของพระเจ้าเอาจริงเอาจังในการอธิษฐาน เอาจริงเอาจังในการที่จะต้องพัฒนาชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ เพราะนั่นกำลังแสดงให้เรารู้ว่าเฮ้ยจิตวิญญาณของเราไม่ได้เติบโต เรายังเป็นเด็กทารกที่ไม่รู้อะไรเลยนะคะเมื่อเรารู้ไม่ต้องไม่ต้องอายนะคะเมื่อเมื่อเรารู้สึกแบบนั้นไม่ต้องอายพระเจ้าปรารถนาให้เราเติบโตในพระเจ้าดังนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นแบบนั้นนั่นกำลังหมายความว่าพระเจ้าต้องการให้เราเอาจริงเอาจังในการติดตามพระเจ้าในการเสาะแสวงหาและในการเติบโตในพระองค์อะไรที่ไม่รู้ไม่เข้าใจไม่ต้องอายไม่ต้องกลัวที่จะถาม อะไรที่ยังสับสนอยู่ไม่ต้องกลัวที่จะเรียนรู้ มีพี่น้องที่เข้าใจ มีผู้รับใช้ที่พร้อมที่จะช่วยเรา ดังนั้นเราไม่ต้องกลัวในการที่จะ เติบโตฝ่ายจิตวิญญาณนะคะ ดังนั้นเมื่อวันนี้เราเข้าใจเราชัดเจน เรามั่นใจว่าเราสามารถเป็นเพื่อนร่วมคำหนุนน้ำใจ เราก็เต็มที่เลยนะคะ เป็นเพื่อนที่ดีของคนคนนั้น หนุนใจกันและกัน เมื่อเราอ่อนแอ เพื่อนคนนั้นของเราก็จะหนุนใจเรา เมื่อเพื่อนของเราล้มลง เราก็จะเป็นบุคคลนั้นที่เข้าไปพยุงเขาให้ลุกขึ้น เราจะไม่ใช่บุคคลนั้นที่เข้าไปซ้ำเติม แล้วก็เหยียบย่ำเขาให้ยิ่งต่ำลงไป ให้จิตวิญญาณของเขาความรู้สึกของเขาด้อยลงไป เราจะไม่ใช่เพื่อนคนนั้น แต่เราจะเป็นเพื่อนที่หนุนใจกันและกัน เพราะพระคำของพระเจ้านะคะ บอกอย่างชัดเจนเลยบอกว่า เมื่อเรามีเพื่อน เมื่อเราล้มลง เพื่อนของเราจะพยุงเราขึ้น เมื่อเพื่อนของเราล้มลง เราจะพยุงเขาขึ้น แต่วิบัติแก่คนนั้นที่อยู่คนเดียว เป็นยังไง คนที่ไม่มีเพื่อนฝ่ายวิญญาณนะคะ จิตวิญญาณ เมื่อเขาอยู่คนเดียว เป็นยังไงคะ เมื่อเขาล้มลง ก็จะไม่มีใครพยุงเขาขึ้นเลย เขาจะลุกขึ้นมาด้วยตัวเองได้ไหม ถ้าไม่ได้ จะไม่มีใครสามารถพยุงเขาได้ เพราะรอบข้างของเขาไม่มีใคร บางคนเป็นบุเป็นกลุ่มบุคคลที่ ชอบอยู่คนเดียวนะคะ ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับคนอื่น อันนั้นคือบุคลิกภาพของเรา ความ ความเขาเรียกว่าอะไร ความชอบของเรา หรือว่าความรู้สึกโอเค ปลอดภัย บางคนรู้สึกว่าอยู่คนเดียวปลอดภัยกว่า สบายใจกว่า ไม่เป็นไรนะคะ แต่ในด้านของฝ่ายจิตวิญญาณ เราจำเป็นจะต้องมีเพื่อนที่คอยให้กำลังใจและหนุนใจกันและกัน และเราควรเป็นเพื่อนคนนั้นด้วยที่หนุนใจผู้อื่น แม้ว่าในด้านของทัศนคติหรือความชื่นชอบของเรา เราจะไม่ค่อยชอบเข้าสังคม ไม่ค่อยชอบคนอยู่ในหมู่มาก แต่ในฝ่ายจิตวิญญาณของเรา เราจำเป็นจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่พร้อมรับฟัง พร้อมให้กำลังใจ พร้อมหนุนใจเรา วันนี้ไม่ทราบว่าเราทุกคนมีบุคคลนั้นไหมคะ ที่เราสามารถพูด และ เขาจะพร้อมที่จะหนุนใจเรา หรือพร้อมที่จะรับฟังเรา ถ้าไม่มีวันนี้เราต้องอธิษฐานแล้วนะคะ พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดนำคนคนนั้น มาถึงข้าพเจ้า และนำข้าพระองค์ให้เป็นเพื่อนคนนั้นที่จะหนุนใจ ที่จะมีคำหนุนน้ำใจ บางครั้งเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยน ความเป็นตัวเราบางอย่าง เพื่อที่เราจะเป็นคนคนนั้นที่สามารถหนุนใจผู้อื่นได้ เราจำเป็นจะต้องมีความเข้าใจ เข้าใจที่มากขึ้นเพื่อที่เราจะสามารถที่จะรับฟังคนอื่นโดยไม่มีอคติ หรือโดยไม่มีความคิดที่แบบอืมก็เธอเป็นแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย แต่เราจำเป็นจะต้องมีความเขาเรียกว่าอะไรสติปัญญาจากพระเจ้าในการที่จะมีความเข้าใจผู้อื่น ถ้าเราไม่มีความเข้าใจผู้อื่นเราจะหนุนใจเขาด้วย ด้วยการที่อยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าไม่ได้ เราอาจจะให้มุมมองความคิดของเรากับคนคนนั้นแต่เราไม่รู้หรอกว่าพระเจ้ามีน้ำพระทัยอย่างไรในชีวิตของเขา ดังนั้นเมื่อเราเป็นเพื่อนเพื่อนนะคะร่วมคำคำหนุนใจเราเองจำเป็นจะต้องมีสติปัญญาจากพระเจ้าในการที่จะหนุนใจกันและกัน วันนี้ถ้าเรารู้สึกว่าไม่มีหรือวันนี้ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นเพื่อนคนนั้นทั้งๆที่ใครสักคนกำลังมาหาเราเพื่อให้เราเป็นเพื่อนร่วมคำหนุนน้ำใจอธิษฐานกับพระเจ้าขอสติปัญญาจากพระเจ้าขอพระเจ้านำเราให้เรามีสติปัญญาให้เรามีเพื่อนคนนั้นและให้เราเป็นเพื่อนคนนั้นนะคะก็หนุนใจกันและกันแบบนี้เนาะ ก็มีเรื่องเรื่องหนึ่งเนาะอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นเรื่องของข้าพเจ้านะแต่เป็นเรื่องที่ข้าพเจ้าเห็นมานะคะ คือเป็นรุ่นพี่นะคะเขาเนี่ยมีคนนึงรุ่นพี่คนนึงเนี่ยเขาก็เป็น เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เขามีความทุกข์ใจมากๆเลยนะ มีความทุกข์ใจมากๆเลย แต่ขอบคุณพระเจ้าเขามีเพื่อนร่วมคำหนุนน้ำใจที่ดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนคนนี้เมื่อเขาทุกข์ใจอ่ะเพื่อนอีกคนหนึ่งเนี่ยก็คือเข้าใจเขามากๆเลยบางครั้งบางอย่างนะคะเราอาจจะมีงานของเราส่วนตัวเนาะ จาก รุ่นพี่สองท่านนี้นะก็เป็นแบบอย่างที่ดีมาก เขายอมละงานส่วนตัวของเขาไว้สักครู่หนึ่ง ไว้ช่วงเวลาหนึ่งเพื่อใช้เวลากับเพื่อนคนคนนี้ที่กำลังทุกข์ใจ เพื่อหนุนน้ำใจเขา สุดท้ายทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นเพื่อนที่ดี มากๆเลยนะคะและระยะเวลาผ่านไปหลายสิบปีแต่ความสัมพันธ์ในเรื่องนี้ของเขาก็ไม่ได้เจือจางหรือไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นแบบอย่างที่ดีในการที่เราจะสามารถหนุนใจกันและกันและเป็นเพื่อนที่ ที่ดีต่อกันได้เสมอไปเนาะก็อธิษฐานเผื่อนะคะเราเองที่จะเป็นเพื่อนแบบนี้แล้วก็ เราเองจะมีเพื่อนแบบนี้ด้วยเนาะเพื่อจิตวิญญาณของเราเพื่อเราจะสามารถก้าวเดินไปโดยที่เมื่อเราล้มลงจะมีคนพยุงเรา และเมื่อเราเห็นคนอื่นล้มลงถ้าเราไม่ได้พยุงเขาอย่าไปเหยียบเหยียบซ้ำเติมนะคะก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หนุนใจแล้วก็เตือนทั้งข้าพเจ้าแล้วก็พี่น้องด้วยเนาะโอเคเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่วันนี้พระองค์ทรงเตือนเราทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งให้เราเองเรียนรู้ที่จะ ใช้เวลากับผู้อื่นเพื่อที่เราจะสามารถมีเพื่อนที่ เป็นบุคคลที่สามารถหนุนใจกันและกัน เพื่อว่าเมื่อวันหนึ่งเราล้มลง เราจะมีเพื่อนคนนี้ที่จะคอยพยุงเราขึ้น และเพื่อว่าเมื่อเพื่อนคนนี้ของเรา ล้มลง เราเองจะสามารถพยุงเขาขึ้นมาและ ดำเนินในทางของพระเจ้าต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพรเราทั้งหลายให้เราเป็นเพื่อนที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้เรามีถ้อยคำหนุนน้ำใจที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ที่เราจะไม่ใช่เอาความคิดของเรา แล้วก็เอาความคิดของเรานั้น ยัดเยียดให้กับเพื่อนคนนี้ของเราแต่เราจะมีสติปัญญาในการที่จะเป็นเพื่อนที่คอยหนุนน้ำใจกันและกันขอพระเจ้าอวยพรเราทั้งหลายพี่น้องของเราทุกคนเราทุกคนเองที่จะเติบโตในฝ่ายจิตวิญญาณมากขึ้นและมากขึ้นโดยการพยุงกันและกันขอฝากเราทั้งหลายไว้กับพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังเราทั้งหลายนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ